ถ้าวันนี้คุณศิธาไม่ได้อยู่พรรคไทยสร้างไทยนะครับ อยากทราบว่าถ้าเลือกได้เนี่ยอยากจะอยู่พรรคไหนครับ
ถ้าผมไม่ได้อยู่ไทยสร้างไทยเนี่ยผมก็ยังอยู่ที่เพื่อไทยเพราะผมก็จะไม่ย้ายมา
ครับ ครับ
แต่ถ้า เกิดไม่เกี่ยวกับการที่อดีตที่เราเคยอยู่กับเพื่อไทยมาเนี่ย
อืม ครับ
เราอยากอยู่พรรคไหนเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยผมจะตอบยากเพราะว่าถ้าเกิด ผม อยากอยู่เพื่อไทยแบบเต็มร้อยโดยที่ไม่อยู่ตรงนี้เนี่ยผมก็จะไม่ออกมา
ครับ
หรือ ถ้าบอกว่าผมอยากอยู่ก้าวไกลก็อาจจะมี บางมุมของก้าวไกลที่ผมรู้สึกว่าอาจจะโดยวัยโดยความรับผิดชอบของตัวผมเองที่เป็นส่วนตัวเนาะอันนี้ก็อย่าทัวร์ลงนะคือเราก็สื่อสารตรงๆอยู่แล้วว่าอาจจะมีบางจุดที่เราแบบ
ครับ
คล้ายๆกับที่ผมพูดตอนแรกอะว่าแบบ
ครับ
ถ้าเกิดผมเป็นคนวางยุทธศาสตร์ของก้าวไกลเนี่ย ผมจะมองว่าคนยังแบบอาจจะ uncomfortable กับบางจุด ซึ่งเขาก็จะชัดเจนแต่ว่าคนอาจจะยังเดาอยู่ว่าเอ้ยมันจะไปถึงไหนในบางเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งกับสองก็คือคนก็จะมีคนส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยก้าวไกลแล้วถ้าเกิดให้บริหารแล้วจะแบบสมมติถ้าเทียบกับเพื่อไทยเนาะเพื่อไทยเขามองว่าเอ้ยเพื่อไทยเคยทำมาแล้ว
ครับ
อาจจะมีแบบโดนโจมตีเรื่องทุจริตบ้างเรื่องอะไรบ้างเนี่ยแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเขาก็ยังมองว่าเอ้ย มันก็ทำให้ประเทศดีขึ้นได้แต่ว่าของก้าวไกลเขายังไม่เห็นอะไรเงี้ยผมว่าคนก็อาจจะมองว่าแบบอยากให้ก้าวไกลแบบเข้าไปในสภาเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วทำงานอีกสักให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งซึ่งต้องยอมรับว่าเขาเป็นพรรคการเมืองที่
ครับ
สามารถที่จะฝึกคนให้เก่งขึ้นมากๆนะ
อืม ครับ
แล้วว่าผมเชื่อว่าเขาทำนโยบายแบบ ตรงไปตรงมาจริงๆหมายความว่า
ครับ
มีการทำแฮกคาทรอนเข้าไปดูถึงปัญหาเพราะว่าพอไปอ่านในนโยบายจะมี300ข้อ
ครับ
ผมก่อนไปนั่นแล้วก็คุณธนาธรก็อยู่เวทีแล้วก็กลับไปก่อน
ครับ
แกฝากไว้
อืม
แกฝากกับ คนที่มาเชียร์นะแล้วผมอยู่เขาบอกเนี่ยคุณธนาธรกลับไปแล้วค่ะฝากหนังสือให้คุณศิธาก็ให้ไอ้ตัวไอ้300มาเนี่ยผมโอ้โหไม่บอกแล้วให้ไปเซ็นชื่อพิธามาต่อทีหลัง
ครับ <laughs> อ๋อครับ
ก็ไม่ทันได้เจอกันเพราะแกขึ้นเวทีลงมาก็แฟนคลับก็ไปคุยแล้วอะไรเงี้ย ก็ผมว่าเขาทำนั่นเนี่ยแล้วก็ดูแบบการอภิปรายการอะไรต่างๆอ่ะผมเปรียบเทียบอย่างเช่น
ครับ
ยกตัวอย่างที่เห็นชัดเจนอย่างคุณรังสิมันต์โรมอ่ะ
ครับ
ก็เมื่อก่อนก็เคยแบบเคลื่อนไหวคือแกเป็นคนที่มีอุดมการณ์ของแกในมุมของแกเนี่ยเคยมีแบบ ที่มาพูดแล้วก็ในม็อบหรือว่ามีอันนึงที่แบบเหมือนกับไปดึง ธงลงมาอะไรอย่างเงี้ยจากเสาธงเนี่ยก็จะเป็นรังสิมันต์โรมในมุมที่แบบอาจจะมุทะลุอาจจะอยู่ในมุมที่แบบเฮ้ยเราอยู่ในม็อบเราทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ว่า4ปีเนี่ยกลับมาจนกระทั่งเข้ามาอภิปรายตอนหลังเนี่ยฟังที่เขาอภิปรายเนี่ยแม้กระทั่งพญาไม้คือพี่เผด็จ
อืม ครับ
พูดบอกว่า
นักข่าวรุ่นใหญ่
ทำข่าวการเมืองมา 40-50 ปีอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเคยมีสมัยอภิปรายตั้งแต่โอ้โหสมัยผมจำไม่ได้อาจจะคุณควงอภัยวงศ์หรืออะไรเมื่อคือแบบนั่นมากผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าใครนะเคยระบุแบบพวกอาวุโสทางการเมืองมากๆแกบอกว่าแกฟังมาทั้งหมดเลยเนี่ยแกฟันธงเลยว่าคนที่อภิปรายได้ดีที่สุดเท่าที่แกเคยฟังมา
ครับ
คือรังสิมันต์โรม
อืม
นี่เขาใช้เวลา4 ปี
อืม
จากตรงนั้น
จากเป็นวัยรุ่นในม็อบอืม
แล้วก็กลายเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในอนาคตเนี่ย มันคือเป็นแบบคนทำงานการเมืองที่น่าสนใจแล้ว ก็ ตอนที่เข้าไปในสภาตอนแรกเขามีการเลือกประธานกรรมาธิการเพราะเขาก็ได้สสเยอะใช่ไหมตอนเข้าไปเขาได้80 คนน่ะ
ครับ
เขาได้กรรมาธิการหลายคณะ เขาก็จะให้แต่ละคนก็ไปเขียนมาว่าตัวเองเท่าไหร่แล้วเขาจะมาว่าพรรคนี้เลือกอันดับแรกอะไรและที่ว่างอยู่ใครเลือกเป็นคนที่2 3 4จะวนอย่างเงี้ยปรากฏว่าทุกคนก็เขียนของตัวเองมาแล้วเดี๋ยวก็ไปดูว่าอันไหนที่ลงตัวได้ก็ลงเลย
ครับ ครับ
ของก้าวของอนาคตใหม่ตอนนั้นส่งมา
ครับ
พวกทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านทุกคนหัวเราะกลิ้งเลยบอกว่าโอ้โหพวกนี้มันต้องจับเลยจับยัดให้ได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้มีมุมของกรรมาธิการที่จะไปเรียกรับผลประโยชน์เลย เป็นมุมของกรรมาธิการที่ต้องการทำการเมืองให้ดีขึ้นน่ะ
ก็คือมาแบบซื่อๆใสๆเลย
มันพิสูจเลยอ่ะอันนี้เราพูดตามข้อเท็จจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเป็นยังไงก็คือถ้าเกิดเอาตัวตนของผม
ครับ ครับ
ถ้าเกิดผมไม่ได้ออกมานี้ผมก็ยังอยู่เพื่อไทยอยู่เพราะว่าก็คงไม่ได้คิดย้ายไปไหน
ครับ ครับ
ถ้าตัวตนตอนนี้ก็ถ้าเกิดจะต้องเลือกเนี่ยผมก็คงจะก็จะอยู่ตรงนี้ก่อน
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดผมไม่เดินต่อผมก็จะออกไปอยู่เฉยๆ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดจะไปร่วมกับใครเนี่ยคงต้องพูดคุยในอะไรหลายๆอย่างที่ผมจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราพร้อมแล้วแต่ถามว่าการสนับสนุนเนี่ยผมสนับสนุนทุกพรรคในฝั่งประชาธิปไตยแต่จะโดดร่วมหรือไม่ร่วมเนี่ยก็ต้องขอพูดคุยก่อนครับ